ลวมราคามันโอ้กวดเทื่อหนึ่งปรุงไว้หนึ่งโง่โง่เท่าไหร่
ห้าสิบ
โง่นี่ห้าสิบพันห้าสิบพันคือร้อยบาทเนาะตัวนี้เด้
สามสิบห้า
ห้าสิบห้าเป็นสามสิบห้าเป็นแปดสิบห้าพันเนาะตัวนี้
สิบห้า
สิบห้าเป็นแสนหนึ่งพอดีแสนหนึ่งตัวนี้จะให้กระหอกเงินเศร้านี่กระหอกเงินเศร้ามีมือคือตัวนี้พอดีมันสุกตัวนี้ตัวนี้แล้วตัวนี้มือหนึ่งนี่เป็นมือหนึ่งมือที่สองมือที่สามมาเป็นมือที่สี่สุกรวมเป็นแสนหนึ่งพอดีเนาะไปไปแจ้งครับคุณเนี่ยอ้าวหมูไปปล่อยแมงหมูโยมพี่กระหอกรวมมีแสนหนึ่งพอดีปลาที่ตัวสองร้อยบาทอืมได้แล้ว.